Fight till the end, knowing who I am. I make the battle of the honor, soldiers never cry.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับ อืมท่านผู้ชมเปิดเทอมกันหรือยังนะครับวันนี้ผม ขี่รถเข้าไปในเมืองนะ ก็เห็นว่าโรงเรียนสตรีก็มีคนอยู่เต็มเลยนะครับ เขาไม่ได้เรียนออนไลน์กันแล้วเหรอ หรือเขาแบบว่าต้องย้ายไปเรียนที่โรงเรียนแล้วอะไรแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยแต่ เอาที่แน่ๆก็คือเห็นนักเรียนเนี่ยเต็มเลย โอเคถ้างั้นวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องมัธยมนะครับสมัยเรียนอืม ก็น่าคิดถึงอยู่นะสำหรับผมเนี่ยก็ผ่านมาหลายสิบปีแล้วนะไม่เออ หลายสิบปีคงไม่ใช่สิบกว่าปีสิเออ <laughs> โอเค จะเป็นยังไงปะอืม เรียบร้อยอ่านหนังสือยังอ่าเรียบร้อยกูยังเลยกูหมายถึงหนังสือกูเรียบร้อยมาก แทบไม่ได้เปิดเลย เป็นไหมนะครับ มันก็เป็นบางช่วงนะที่เราขี้เกียจอะไรแบบนี้ ชีวิตมัธยมที่นี่ครบรสนะหนักด้วยนะมีทั้งดราม่าเรื่องเพื่อนแอบชอบรุ่นพี่ดราม่าเรื่องเพื่อนเข้าใจเนี่ยแอบชอบรุ่นพี่ คงไม่น่าจะทุกคนมั้งทำตัวกลางกับรุ่นน้องอืม ใช้คำว่ากลางคงไม่ได้นะครับนัดกันหนีเรียน เคยไหมทั้งห้องอ่ะ ไม่ชอบจางคนนี้ทั้งห้องนะโดดทั้งห้องวิ่งหนีครูปกครอง ไม่นะครูปกครองผมไม่ค่อยวิ่งไล่นักเรียนนะ แต่เวลาได้เข้านี่เสียวสันหลังเนี่ย เชื่อกูดิกีฬาสีไม่สามัคคีเท่าลอกข้อสอบ จริงไหม สมัยผมการลอกข้อสอบก็ ถือว่ายากแล้วนะ ทุกวันนี้เขาไม่มีมาตรการอะไรแบบไหนที่แบบว่า ป้องกันการลอกเลย หรือยังลอกกันเหมือนเดิมวันธรรมดาเด็กมัธยมเรียนวันหยุดเด็กมัธยมเรียนพิเศษทุกวันเคลียร์การบ้าน นี่กะจะไม่ไม่เหลือเวลาให้ทำกิจกรรมอย่างอื่นเหรอหรือยังไง เมื่อรู้เกรดปากได้แค่นี้ก็เอาละขอแค่ไม่ติดศูนย์ติดรอก็พอใจ แห้วทำไมได้น้อยจังวะ อืม สมัยม.ต้นผมไม่เคยติดศูนย์ติดรอเลยนะครับม.สี่ก็ไม่ติด กำลังนึกอยู่แป๊บนึง เริ่มมาม.ห้า ม.หกนะครับแม่งมาจากไหนไม่รู้ สอบฟิสิกส์ท่องสูตรมาเป๊ะจำสูตรได้แต่ใช้ไม่เป็น นี่คืออีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ผมชอบชีวะมากกว่าหนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงเรียนแปดชั่วโมงนอนห้าชั่วโมงอีกสิบเอ็ดชั่วโมงเสียไปกับแอปพวกนี้ อ่า ไม่มี YouTube เหรอ ต้องมี YouTube ด้วยดิ ตั้งแต่อยู่ม.ปลายมายังไม่เคยสัมผัสการนอนสามทุ่มตื่นแปดโมงเช้าอีกเลย ทำไมอ่ะ ต้องนอนดึกกว่านั้นใช่ไหม แล้วก็ต้องตื่นเช้ากว่านั้นใช่ไหม สมัยผมเหรอ ไม่นะผมตื่นทันนะ ผมตื่นหกโมงหนุนมั้ง เพราะว่าที่พักผมกับโรงเรียนไกลกันพอสมควรนะครับประมาณ ห้าหก กิโล ต้องขี่มอไซค์ไปอ่ะตอนสอบเลขสมัยมัธยมชอบไซโคเพื่อนด้วยการขอกระดาษทดเพิ่ม คนอื่นก็แบบเฮ้ยทำได้เยอะแน่จริงๆไม่ อืมชายขอมาวาดรูปเฉยๆ <laughs> มันจะมีช่วงหนึ่งนะครับที่แบบว่า มีอยู่สองกรณีนะหนึ่งคือกูเทพมากทำเสร็จก่อนเพื่อนอ่ะไม่มีอะไรทำเงี้ยวาดรูป ผมนี่ประจำ อ่าไอ้ที่เก่งนี่ผมเก่งภาษาอังกฤษเนี่ยพอเสร็จก่อนเพื่อนปุ๊บผมก็วาดรูป เบื่อเซ็งๆอีกอันนึงก็คือทำไม่ได้เนี่ยแล้วไซโคเพื่อนแบบนี้แหละ ดูเด็กมอต้นเขามีความสุขกับการขึ้นมอปลายจังเนาะเดี๋ยวก็รู้มันไม่ happy อย่างที่คิด อืมอันนี้คล้ายๆได้ยินนะแต่คนละกรณีนะครับ ดูเด็กมปลายเขามีความสุขจังเนาะ เหมือนกับว่ามีความสุขที่ได้ขึ้นมหาลัยนะครับ แต่พอขึ้นมหาลัยอ่ะมปลายมันก็จิ๊บจิ๊บนะครับไม่ได้ happy อย่างที่คิดสภาพกูตอนอ่านหนังสือเตรียมสอบตอนตีสอง อืม ปากกาจุ่มแก้วกาแฟนะครับเอาช้อนมาจดอ่าอันนี้เทคนิคส่วนตัวนะไม่รู้ว่า ท่านผู้ชมจะคิดแบบผมหรือเปล่า อ่านหนังสือนี่ผมอ่านตอนเช้านะ คือตื่นมาอ่าน ผมคิดว่าอ่านตอนเย็น ตื่นเช้ามาแม่งลืมเนี่ย ท่านผู้ชมคิดยังไงคอมเมนต์ได้อยากให้ในห้องเรียนมีเก้าอี้แบบโค้ช The Voice ถ้าครูคนไหนสอนดีกูจะหันมาอืมเอ๊ะ มันได้เหรอ แบบนี้ผมว่าไม่ไม่ได้นะ ตื่นตีห้าเรียนแปดคาบเรียนเสร็จเกือบห้าโมงเรียนพิเศษต่อทำการบ้านทำไม่เสร็จก็ต้องมาลอกเพื่อน ก็ปกติเปล่าวะ คำถามจากครูม สี่มาสายกี่คนม ห้าขาดเรียนกี่คนม หกมาเรียนกี่คน ท่านผู้ชมจะรู้นะครับว่าถ้าขึ้นมหาลัยอะไรจะเกิดขึ้น บางคลาสไม่มีคนไปเรียนนะครับโรงเรียนอื่นปิดเทอมแป๊บเดียวเองกูกี่วันโรงเรียนอื่นสามเดือน แต่กูปิดนานนะ โรงเรียนอื่นกี่เดือนกูสามอาทิตย์ อันนี้เรื่องมันน่าจะนานแล้วนะครับมีมนี้น่าจะนานแล้วผมเห็นน้องบางคนแบบว่า โอ้อยากปิดเทอมนานๆจังนะครับ สมใจไหมโควิดเข้า บางโรงเรียนยังไม่เปิดนะครับมันก็ยังปิดอยู่ เป็นการปิดเทอมที่ยาวนานที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเนี่ยครับ ปิดธรรมดาไม่เท่าไหร่นะครับเลื่อนแล้วเลื่อนอีก เท่าที่ผมเห็นนี่น่าจะเลื่อน สามสี่ รอบแล้วนะ ครูทำไมเธอไม่ใส่เสื้อกันหนาวมาเพื่อนก็หนูไม่หนาวเนี่ยครูไม่หนาวอะไรนี่มันหน้าหนาวนะฉันหักคะแนนเธอนะเอา ซะงั้น แต่ครูแบบนี้ก็โอเคนะ ได้อยู่นะถือว่าเป็นห่วงนักเรียนนะครับแต่ครูอีกประเภทหนึ่งก็คือว่า ใส่เสื้อกันหนาวไปแหละ แต่ผิดระเบียบ ไม่รู้ผิดตรงไหนนะครับทั้งๆที่อากาศมันหนาว เพื่อนอัพ status ว่ากูขี้เกียจไปโรงเรียนชิบหายครูเข้ามาเมนครูก็ด้วย <laughs> โอเคความคิดนี้มันจะกลับกันนะครับเพราะทุกวันนี้มันวิกฤตโควิดอะ ตอนนี้ทุกคนอยากไปโรงเรียนนะครับ เกิด ดูแลรักษาตัวเองดีๆนะครับ social distance มากผมขับรถผ่านโรงเรียนไม่มี social distance <laughs> น้องแม่งเกาะกลุ่มกันเป็นกลุ่มอย่างนี้เลย ก็สวมแมสล้างมือนะครับ อ่าพกเจลแอลกอฮอล์อะไรแบบนี้ มันจะป้องกันได้ดีที่สุดนะครับก็ สู้ๆแล้วกันที่ต้องไปเรียนในสถานการณ์แบบนี้นะครับ ห้องน้ำนักเรียน versus ห้องน้ำครู อืม จริงไหมจริง ผมก็ไม่เก็ตนะครับว่าทำไมห้องน้ำนักเรียนแม่งสกปรกชิบหาย ทั้งทั้งที่ไม่มี ยังไงก็มีแม่บ้านทำความสะอาดเปล่าวะ หรือมันสกปรกเพราะพวกนักเรียนเอง ท่านผู้ชมคิดยังไงเนี่ยคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้หน้าตาคนในห้องตอนเรียนครับ <laughs> เรื่องปกตินะครับ หนังท้องตึงหนังตามันก็ย้อนแหมสักบ่ายสองนี่เอาละ บางคนสมงกนะครับทรงไม่อยู่อะทรงตัวไม่อยู่แล้ว ทรงผม บ่งบอกฐานันดร ทำไมอะสาวป๊อป อืมเด็กเนิร์ด อ่าฮะเป็นทอม ไม่นะ ไม่ขนาดนี้นะ เรื่องจริงยิ่งกว่าละครเพื่อนๆว่าจริงไหม คิดว่าข้อสอบ final ง่ายมากเหรอถึงไม่อ่านหนังสือ แล้วแต่วิชานะครับ สำหรับผมแม่งยากทุกวิชานั่นแหละสาระที่ไม่เคยรู้อ่ากูจะไม่ยอมเห็นรูปนี้คนเดียวอืมแฮชแท็กหลายแฮชแท็กมากนะครับเวลาเซฟงานใน PowerPoint ลองเปลี่ยนจากนามสกุล .ppt เป็น .pps แทนสิ เวลาเปิดไฟล์จะเข้า slideshow ทันที ทุกวันนี้เวลานำเสนอใช้ PowerPoint อยู่หรือเปล่าเนี่ย หรือว่าเปลี่ยนไปแล้ว สภาพกูหลังจากเลิกเรียน ก่อนนอนมากกว่าไหม โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก เป็นยังไงบ้างนะครับโดนมีมไหนบ้างโดนตัวไหนบ้างนะครับอันไหนที่รู้สึกว่าโดนกับตัวเองนะครับคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่พาหน้าบาย สวัสดีครับเย้